สวัสดีครับ มาลอง CD HARMAN KARDON นะครับ เป็นรุ่น HD 720 นะครับผมนี่นะฮะตอนนี้ลองแผ่นแท้นะครับ อ่านทุกแผ่นนะครับ สภาพสวยมากนะฮะ นี่นะฮะ integrate ที่ใช้ลองเป็น PT Audio นะครับ รุ่น Nova นะครับผมนี่นะฮะลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะ
เคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด
ลำโพงที่ใช้ลองเป็น ACG พวกนี้ครับ Monster LTD นะครับ
ในชีวิต
ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมร้านเปิด9 โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับผม
หากมีวันที่ฉันหลงอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ
เดี๋ยวมาดูลูกเล่นของตัว CD นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น skip นะฮะเลื่อนเพลงนะฮะ อ่านไวนะฮะ อันนี้ back กลับนะครับ เนี่ยนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็น pause เนาะ หยุดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผม stop นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น eject นะครับ open นะฮะ เดี๋ยวลองสักแผ่นนะฮะ แผ่นแท้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ต้องกดคำว่า CD ก่อนเนาะ แล้วกด play ครับ นี่ฮะใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะฮะ นี่นะฮะ แล้วครับ อ่านไวนะฮะ ก็ใช้งานได้ทุกโหมดนะฮะ back กลับ next แล้วครับ เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ผมลองเป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังเขาจะมี ตัว coax นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมเป็น digital out นะฮะ เดี๋ยวผมต่อไว้อยู่นะฮะ เป็น coax 1นะฮะ ออกก็ออกเหมือนกันนะฮะ เสียงออกปกติ เนี่ยฮะ ข้างหลังสภาพสวยมากนะฮะ นะฮะ โอเคครับผม เสียงดีมากๆครับ สวยมากครับ